บ้านหลังเนี้ยเดินไปทางนั้นนะ สี่ร้อย เมตร เข้าห้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้าไปเลยครับ
ที่นี่คือ Crescenton Pinklao Private Luxury ที่มีเพียงแค่ สิบ หลังเท่านั้น เป็นบ้าน สาม ชั้นครึ่งที่มาในดีไซน์ที่โดดเด่น แฝงความโค้งมน และยังได้ความ Private อีกด้วย บ้านเขามีให้เลือก สาม ไซส์นะคะ สี่ร้อยเก้าจุดห้า ตารางเมตร สี่ร้อยสี่สิบแปด ตารางเมตร และ เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ตารางเมตร ผมพาเข้ามาดูหลังกลางกัน คือที่ชั้นล่างเนี่ยจะเป็น Welcome Foyer เชื่อมต่อกับ Living ส่วนแรกครับ ชั้นหนึ่งทำครัวไทยมาให้เสร็จสรรพเลย อ๋อ ไม่ต้องเดินขึ้นก็ได้นะ เขาใส่ลิฟต์มาให้แบบนี้เลยครับ ซึ่งไฮไลท์ของบ้านเนี่ยเขาจะอยู่ที่ชั้น สอง ที่มีโซน Double Volume ทำให้ space ตรงนี้ดูโดดเด่นขึ้นมาเลย มีพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนกว้างๆ ครัวไทยจุดที่ สอง มุม pantry มุมทานข้าวสวยๆ แล้วก็มีสระว่ายน้ำส่วนตัวที่ทุกตำแหน่งเนี่ยจะมองเห็นตรงโซนนี้ครับอีกอย่างหนึ่งคือการออกแบบตรงบันไดให้เป็นโถงวอยไปจนถึงชั้นบนสุดของตัวบ้าน และมีช่องแสงสกายไลท์ทำให้โซนบันไดเนี่ยดูสวยเลยนะ ส่วนชั้นบนๆอย่าง สอง เอ็ม และ สาม เนี่ยทั้งหมดจะเป็นห้องนอนอีก สี่ ห้องครับ มีห้องน้ำในตัวทุกห้องเลย ฝั่งห้องไซส์ใหญ่เนี่ยเขาจะมี Pocket Garden ช่องแสงตรงกลางห้องสวยๆแบบนี้ด้วยนะ ทุกคนผมบอกได้เลยว่าทำเลโครงการเนี่ยถือว่าเป็น rare item ของใจกลางฝั่งธนแน่นอนครับ ทั้งใกล้ถนนบรมและห้างเซ็นปิ่น ใกล้รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ไปศิริราชวังหลังก็นิดเดียว ลองแวะไปดูของจริงกันนะ Crescenton Pinklao ครับ